ล่าสุดเนาะมีแบบว่าภาพน่ารักมาก
อ๋อ นี่เข้าเรื่องแล้วเหรอ
อุ้มหลานอุ้มหลานเข้าเรื่องเลย
เอาเรื่องเลยเออ
ที่เชียงใหม่
ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
moment ดี
ไปหาหลานมา
ครับ
มีความสุขมากค่ะ
ครับ
เห็นว่าเป็นหลานคนแรกในครอบครัว
ใช่พี่โน่ก็ ใช่ เป็นหลานคนแรกในครอบครัวค่ะมีความสุขมาก
ครับ
พี่โน่ก็ไปด้วย ไปรับขวัญหลาน
ครับ
รับเป็น
อืม
ๆรับขวัญ
รับขวัญเป็น
รับขวัญหลาน
กำไล
อ๋อกำไร
กำไลกำไลเท้า
กำไลข้อเทาค่ะอืม
กำไล้ข้อเท้าครับ ก็วันนั้นพาณิชาไปดูหนังครับ
อืม
แล้วก็ ตอนแรกจะไม่ได้ไป เพราะว่าผมต้อง ผมมีคอนเสิร์ตใช่
ทำงานอืม
ๆแต่ว่าก็เลยให้ณิชา คุณแม่ณิชาช่วยรีบจองตั๋วด่วนครับ จะได้บินไปด้วย
อืม
แต่เราต้องบินแล้วก็กลับเลย อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยพกเอากำไลข้อเท้าไปให้หลานด้วยครับ
อืม อืม
อืม
อย่างด้านณิชาเป็นไงบ้างหลานคนแรก
ตื่นเต้นค่ะ ที่บ้านก็ตื่นเต้นกันทุกคน เหมือนแบบว่าไม่เคยได้เจอประสบการณ์นี้กัน
โมเมนต์นี้
ใช่ค่ะ คือก็มีความสุข แต่ว่าพี่ พี่สะใภ้บอกว่ามีความสุขแบบหนัก ๆ ก็คือแบบว่าไม่ค่อยได้นอน เท่าไร
อ๋อ
ครับ
ค่ะ แต่ก็ ก็ทุกคนมีความสุขมาก อืม
แสดงว่าทั้งพ่อทั้งแม่ก็คือแบบว่าชุ่มฉ่ำกันทั้งบ้านเลย
อืม
ใช่ค่ะ พ่อแม่ตายายแบบญาติ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความสุขกันมาก
แต่คนโฟกัสเรื่องการอุ้มหลานของพี่ณิชาอุ้มเป็นมืออาชีพมากเลยค่ะ
ๆเหรอ อ๋อ เราเล่นละครมาเยอะไงเรา <chuckles>
อ๋อเหรอเออแต่ว่ามันมีการอุ้มแล้วก็นอนแบบตลกมาก
มันมันเรียนมาไหมหรือว่าก่อนหน้านี้มัน
ไม่ ไม่หรอกค่ะ จริง ๆ ภาพที่ทุกคนเห็นคือแม่มาจัดแจงให้แล้ว
อ๋อเหรอ
เพราะว่าหนูแบบกลัวมาก เพราะว่าเพิ่งคลอดด้วย แล้วแบบคอน้องยังไม่แข็งแรงอะ หนูก็ไม่กล้า
อืม
หนูก็แค่ทำมืออย่างเงี้ย แล้วให้แม่เอามาแบบ
เออแต่เออ
วางให้ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวอันตรายค่ะ แบบยัง ยังไม่ค่อยกล้าอุ้ม
สัมผัสแรกมันเป็นยังไงบ้างกับการที่เป็นเด็กจริงๆในละครอาจจะแบบว่า
เป็นเด็กจริง ๆ เหรอก็
เออ
เป็นหลานเรา
ก็รู้สึก รู้สึกอบอุ่นดีค่ะแบบ
อื
เออ พอเป็นหลานเราด้วยอะ
ม
เราก็หลงไปหมดเลยอะอืม
เออ ผมก็จะติดหลานอยู่เหมือนกันเพราะว่าน้องก็อยู่นิ่งแล้วเหมือนแม่แท้ๆของน้องเลยจริงรูปรูปภาพมันสื่อสาร
อันนี้ อันนี้ใครพูดคะ <chuckles>
รูปภาพสื่อสารจริงๆ
อ๋อ
ตีจากภาพเหมือนกันตีจากตีความจากภาพ
ค่ะเอออืม
อ๋อตีความจากภาพ
จริงครับแต่ภาพเหมือนกัน
ภาพมันเป็นอย่างงั้นอ๋อ
เออ
ไม่ ๆ ก็
รีวิวดีกว่าว่าถ้าอุ้มอุ้มเด็ก
<chuckles>
เออ
อ่ะพี่โดเห็นยังไง
มาเป็นยังไงบ้าง
เราเห็นตอนเขาอุ้มไหมหรือว่าเราเห็นแค่ภาพที่เขาสื่อสารออกมา
อันนั้นน่ะ คือทุกคนเห็นภาพที่มันสำเร็จแล้ว
เบื้องหน้า
อ่า
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยู่กับผม ตอนที่เขาพยายามปฏิเสธ เพราะว่าเขากลัวเด็กตก
อ๋อเออ
คือก็น่ารักนะครับ น่ารักครับ
อ
แล้วก็ดีใจครับ
ื ม
ได้ไปเจอคุณตาคุณยายของณิชาที่เชียงใหม่ด้วย แล้ว
อืม
พอผมเห็นว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พ่อ พ่อแม่ของแฟนเฟิร์สอ่ะ
อืม
พ่อแม่ของผู้หญิง
อ่า
อ่ะ
ก็มารวมกันเป็นครอบครัวใหญ่อะครับ
เป็นครอบครัวใหญ่
ใช่ มาช่วยกันดูแล
ใช่แล้ว ใช่แล้วก็ช่วยกันเลี้ยง เลี้ยงเด็กคนหนึ่งอะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันมีคุณค่าจังเลย อบอุ่นจังครับ ก็ดีใจ ดีใจกับณิชาครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกภูมิใจด้วยครับ ทุกๆครั้งที่เวลาไปบ้านณิชาแล้วเราเห็นบ้านเขาอะ แล้วเรารู้ว่าเนี่ย
อืม
เนี่ยคือ คือมาจากแรงของผู้หญิงคนนึงอ่ะที่ดูแลครอบครัวได้ดีขนาดนี้อะไรครับ
อ่า
อืม
เราก็รู้สึกรู้สึกภูมิใจไปไปด้วยครับชื่นใจแทนนิชาครับ
อืม
พี่โน่ดูหน้านิชาลุ้นไหมครับเวลาที่พี่โน่พูดตอบเมื่อกี้
ขอบคุณค่ะ
ทำไมอะครับ
เฮ้ยก็
จริงๆตาเป็นประกายจริงๆอ่ะเดี๋ยวไปดูในไลฟ์สดเลยถามดิใช่ไหมเมื่อกี้นิชาแบบว่า
อย่าแซวอย่าแซว
ครับ
เออ
ก็แบบว่ารอฟังไงคะว่าเขาจะพูดอะไร
มันเป็นไงมันคำตอบมันรู้สึกแบบว่าเขาใส่ใจยันครอบครัว
ก็ขอบคุณ
ครอบครัวของเรา
พี่สะใภ้
อืม
อ๋อก็เขาเป็นคนใส่ใจคนรอบข้างอยู่แล้วค่ะเป็นเป็นสิ่งที่ที่พี่โน่เป็นมาตลอดค่ะใช่ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณที่แบบว่า
เออแต่เมื่อกี้พี่โน่บอกว่า
ไปที่บ้านด้วยอืม
แต่เมื่อกี้พี่โน่บอกเห็นนิชาอุ้มก่อนที่เป็นภาพมันเป็นยังไงบ้างเราลุ้นแทนไหม
ครับเขาก็ตอนแรกเขาก็กลัวครับแต่ว่าพอ่
ใช
แม่ยุ้ยเนี่ยครับโปรมากนะครับถือว่าแบบมีประสบการณ์จากการเลี้ยงทั้งนิชาพี่ชายนิชาน้องสาวมาแล้ว
ใช่ใช่
เออ
แล้วเป็นพยาบาลด้วย
โอ
เอ้อ
ก็เลย
เป็นผู้ชำนาญการ
ใช่เทรนให้นิชาในเวลาอันสั้น
ค่ะ
เออ
นะครับก็ทำให้เห็นภาพ
ผ่านไปได้ที่สวยงาม
ภาพ ใช่ครับก็ออกมาเป็นภาพที่ภาพที่ชวนเข้าใจผิดเป็นอย่างยิ่ง
เออเข้าใจผิด <laughs> ว่ามันดีเหลือเกิน
ใช่
เออพอคนมาแซวเยอะๆพี่โน่รู้สึกไงแบบว่าอุ้ยอ้าวนิชาก็โปรเหมือนกัน
โดนเหมือนกันนะ
โปรเฟกเหมือนกัน
โอ้โห ทุกคนไม่เห็นเบื้องหลังไงคะอืม
เออเมื่อกี้พี่โน่เขินแทนไหมหรือว่ามันดูรู้สึกยังไงแบบ professional
ผมว่าน่ารักครับน่ารัก
หมายถึงอุ้มหรือว่านิชา
ทั้งคู่ครับทั้งคู่ผมว่าน่ารักดีครับแล้วก็ผมดีใจที่นิชามีความสุขครับดีใจที่ครอบครัวนิชาแบบพลังงานเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นแล้วก็ความใส่ใจนะครับหลังจากที่ผมมาใช่ไหมแล้วเราต้องต้องกลับเลยก็ได้แบบได้เจอกับพ่อแม่ของแฟนนิชาขับรถมาจากน่านอย่างเงี้ยครับแล้วก็กำลังจะขับกลับไปอีกหกชั่วโมงแต่แววตาทุกคนมีความสุขแล้วก็คุณย่าร้องไห้ครับแบบแบบไม่อยากไกลหลาน
อื
ผม
เธอหลานเธอหลาน
ม
ใช่ผมก็รู้สึกอ่าคุณยายครับผมก็รู้สึกดีใจครับขออยากอยากเห็นภาพแบบเนี้ยที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของนิชาแบบเนี้ยไปนานๆครับเพราะว่าตั้งแต่ที่เรารู้จักกันมาก็เราอยากเห็นนิชามีความสุขครับ
คุณยายคุณยาย
อืมอันนี้เป็นครั้งแรกป่ะที่เจอครอบครัวใหญ่ขนาดนี้
อืม ไม่ครับผมไปจริงๆผมเคยขี่มอไซค์ไปไปคนเดียวนะ
ไม่ ไปเองใช่ค่ะ
ไปเชียงใหม่
ไปหา
ไปเอง
ญาตินิชาซึ่งนิชาอยู่
นิชาไม่เกี่ยว
ไปหาตากับยาย
กรุงเทพ
ใช่นิชาเขาอยู่กรุงเทพไป
ค่ะใช่
อ๋อแล้วเราขับไปขับรถไปหาญาติเขาที่เชียงใหม่เหรอพี่โร
เราชิงไปเหรอคะ
ใช่เพราะว่าเราเราคุยกับญาติเขารู้เรื่องกว่าคุยกับเขา
อ่ะ
ผม
ยังไงแปลก
ผมผมผมล้อเล่นผมล้อเล่นก็คือครับผมก็คิดถึงนะครับ
เออ
คิดถึงก็มีไปหาบ้างครับแล้วก็ทั้งตานิชาทั้งคุณตาทั้งคุณพ่อแล้วก็พี่ชายก็ชอบฟุตบอล
อืม
เออ
ก็จะคุยกันเรื่องฟุตบอล
ถ้าจะถามว่าอะไรไม่เคอะเขินแต่เพราะปกติคือถ้าไปบ้านฝ่ายหญิงต้องมีผู้หญิงไปด้วยเราจะไม่เคอะเขินแต่ที่พี่โนไปเองเลยโดยที่ไม่ต้องมี
ใช่
ขอมอบเวทีนี้ให้กับพี่โน่นะคะ
เออ
ๆนี่เป็นดิว
เคอะเขินไหมหรือว่ายังไงหรือว่าเราเข้าได้ดีกว่า
เราไปด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ
เออ
ครับก็ไม่ไม่จริงๆผมไปเคยไปมาก่อนแล้วเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งไง
อืมอืมอืม เคยเจอมาแล้วค่ะ
เคยเจอมาแล้วแล้ว
รอบนั้นแวะเข้าไปเยี่ยม
ใช่ครับแล้วเวลาคุยโทรศัพท์เวลาเจอกับนิชาแล้วนิชาคุยกับที่บ้านเราก็จะ
วิดีโอคอล
โผล่ไป
อืม
สวัสดีคุณตาอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอภาพนั้นมันออกมาหลายคนก็แซวเป็นเรื่องปกติที่ต้องแซวว่าอ้าว
ครับ
มันมันเหมือนแบบว่าเป็นภาพความสุข
มันมันมันต้องเวลามันมาแล้วล่ะ
เออครอบครัวในอนาคตพี่โน่
อันนี้ชาจะฟังคำตอบพี่พี่โน่ก่อนหรือว่านิชาจะตอบก่อนลูก
ผมว่าให้นิชาตอบก่อนดีกว่าครับ
เออพี่นิชา
คำถามคืออะไรนะคะ
คำถามคือพอภาพนั้นคนก็ต้องแซวไงว่า อ้าชำนาญขนาดนี้มันต้องถึงเวลาแล้วล่ะ
ข้าวเราแล้ว
ยังค่ะยังค่ะอย่าอย่านะมันเป็น <laughs> มันเป็นเรื่องที่ มันยังไม่ใกล้เร็วๆนี้อย่าอย่าพึ่งดีกว่าค่ะใช่เราเราต่างคนต่างทำงานกันเต็มที่มากๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าวันนั้นมันจะมาถึงเดี๋ยวว่ากันใช่
กังวลพี่โน่ไหม พี่โน่เป็นผู้ชายเหนือความคาดหมายนะ
กังวล
เออ
ถ้าเขาพร้อมปุ๊บเขาไปก่อนเลยนะ
ไม่กังวลค่ะเพราะว่าเราคุยกันทุกเรื่อง
เออพี่โน่เหมือนมีอะไรจะพูด
หนูมั่นใจ
พี่โน่รู้สึกไงเขาพูดแบบนี้เรา
ครับ
สิ่งที่เราเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้มันจะ
เตรียมอะไร
โอ้โห
เตรียมอะไร
เนี่ยแล้วเดี๋ยวข่าวเขียนผิดหมดเลยนะ
หาเรื่องหาราว
ไม่สิ่งที่เราสิ่งที่เรามันต้องมีคิดไว้ไงพอเขาพูดมาอย่างนี้แล้วมัน มันจะทำมัดถ้าต้องเซอร์ไพรส์เขาจริงๆอ่ะครั้งหนึ่งในชีวิตของผู้หญิงนะพี่โน่
อะไรเนี่ย
ทุกคนรู้สึกว่าภาพมันได้แล้วพี่โน่
โห
โอ้ย คือในความเห็นของผมครับคือเขาก็ยังต้องบินต่างประเทศเกือบทุกเดือน
โอ้โห
อื
นะครับเป็นช่วงเวลาที่
ม
นิชา มีความสุขกับงานครับแล้ว
อืม
กำลังทำตามความฝันของตัวเองอยู่ครับ
อืม
รวมถึงตัวผมเองด้วย
อืม
อืม
นะครับ ถ้า ถ้ามีวันนั้นนะ
อืม
ผมไม่กล้าทำเกษตรศาสตร์แน่
เพราะว่า
เพราะว่าไม่มี
ไม่มีเวลา
ผมจะไม่กล้าเอาลูกมาเสี่ยงแน่เลยครับ
อ๋อ
ครับครับดังนั้นผมคิดว่าในช่วงเวลาเนี้ยทั้ง ทั้งนิชาทั้งผมเรา ทำหน้าที่ของตัวเองทำตามความฝันให้ให้เต็มที่ถ้าวันหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่
อืม
มันใช่ มันถึงเวลาก็ ก็ว่ากัน
เดี๋ยวว่ากันใช่
ไม่งั้นพี่โน่ขออนุญาตสมมติอนาคตต้องเซอร์ไพรส์เขาคิดว่าผู้หญิงคนนี้เซอร์ไพรส์ยากไหมอะ
อืม
มันก็ไม่เซอร์ไพรส์อะสิ
ไม่ถามดูไงเผื่อเขาจับทางไม่ถูกไงว่าเพราะว่านิชาบอกทุกทางแล้วคุยทุกเดือน
แผนซ้อนแผนพี่นิชา
รู้ทุกเออ
โอ้ผมว่าถ้าผมจะเซอร์ไพรส์เขาเขาตามผมไม่ทันหรอก
เอออุ้ย
เห็นไหม
ว้าว
ถ้าถ้าผมจะเซอร์ไพรส์นะอืม
เหรอ
อันนี้ชาว่ายังไงคะ เตรียมรับเซอร์ไพรส์หรือยัง
ก็
ถ้าพี่โน่จะเซอร์ไพรส์
ถ้าถ้าเออ
ใจเย็นยัง
เออ
อันนี้หมายถึง
ตอบไม่ถูกเลย
เพราะเมื่อกี้นิชาบอกรู้ทุกรู้ทุกทางรู้ทุกมุม
มันมัน มันสมมติไกลเกินน่ะ
ครับ
คิดไม่ออก <laughs> คิดไม่ทันนะ
ผมว่าตอนนี้เรา
เขามีพิรุธไหมเขามีพิรุธไหมเขาเลิ่กลั่กไหมถ้ามันจะต้องสมมติที่ผ่านมาถ้าต้องเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
นิชา sense ปุ๊บปั๊บ
ผมว่าตอนนี้เราเรา โฟกัสโฟกัสกับ กับงานของเราก่อน
แต่ตอนแต่ตอนนี้เราเขินนะ
ครับ อืม
แต่เรียกว่าเหมือนคู่เราไม่ไม่มีกรอบระยะเวลามากำหนด
ไม่เอาค่ะ แบบไม่กำหนดดีกว่า เราปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปแบบตามธรรมชาติ เวลาอะไรก็ตามเดี๋ยวมัน มันมาถึงเราก็วันนั้นมันก็จะเป็นวันที่ทุกคน happy ที่สุดค่ะ อืม
สุดท้ายไลฟ์ฝากถึงกิจกรรมกับฝากผลงานน้องๆในอนาคตให้ช่วยกันอุดหนุน
ครับก็ฝากด้วยนะครับกับ Extra Chromosome เนาะน้องๆทุกๆคนนะครับ ถ้าคนไทยทุกคนช่วยกันดูแลกันนะครับ สนับสนุนผลงานช่วยกันทำสิ่งที่ดีๆ สังคมมันก็จะน่าอยู่
อืม
ครับ
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ สนับสนุนแล้วก็ให้โอกาสน้องๆกันเยอะๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โห
ไม่แต่เอาจริงนะเมื่อกี้เอาจริงๆนะเมื่อกี้
นะคะพี่ณิชา
ชี้ชาสายตามองเงี้ย